ตอนนี้กอลัมโดนแตนต่อยนะครับพี่ ไหนโดนกี่ตัว
สี่ตัว
เจ็บเปล่า
เจ็บเลย
ไหนโดนตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้
เอาล่ำเป็นไร นี่มันกับดักดู โอ้เป็นรอยดูล่ำ เป็นรอยแดงเลยนะครับ
เจ็บเลย
มันคือกับดักของนายพรานแล้วแหละ สวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับผมเบจคนเดินป่านะครับ
สวัสดีครับ
เช่นเคยนะครับพี่วันนี้มากับกอลัมก็ได้ข่าวว่าแถวนี้ เหมือนจะมีคนบอกว่าเห็ดขึ้นนะครับผมก็เลยชวนไอ้กอลัมเนี่ยมาด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยกอลัมไม่ได้ไปโรงเรียนนะโรงเรียนหยุดใช่ไหม
ใช่
ก็เลยพาไอ้กอลัมเนี่ยมาหาเห็ดโคนด้วยเลยนะครับก็ทุกคนครับไม่รู้ว่าจะเจอกันหรือเปล่า นะครับตอนนี้เราได้เดินทางเข้ามาในป่าแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเดินหาบริเวณป่าด้านหลังนี้นะก็ต้องบอกว่าป่าที่นี่เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะลึกอยู่นะครับพี่เพราะว่าเห็ดชุดแรกเนี่ยก็อาจจะเป็นเห็ดกระจาย ขึ้นตรงนู้นดอกหนึ่งตรงนี้สามดอกสี่ดอกนะครับยังไม่ใช่เห็ดหมู่นะพี่นะ ก็โอเคทุกคนไม่รู้ว่าเราจะเจอกันหรือเปล่านะครับก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมพร้อมยังก็แล้ว
พร้อมแล้ว
คิดว่าเราจะเจอกันไหม
ไม่รู้
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยดีกว่าผม ไม่รู้ว่ามันคือเห็ดอะไรนะครับพี่ขึ้นเยอะมาก ขึ้นเยอะมากเลยนะ ส่วนไอ้ล่ำก็ กำลังเดินหาอยู่เจอไหมล่ำ
นี่ก็มี
เห็ดอะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่เห็ดโคนใช่ไหม
ไม่ใช่
ไป เดี๋ยวลองเดินหาบริเวณแถวนี้ดู เพราะว่าปีที่แล้วผมมาหาตรงนี้แหละพี่ เจอนะครับ มาหากับเพื่อนเบสอ่ะ
เนี่ย เห็ด
เห็ดเห็ดเมาดิ นี่ก็เห็ดเมานะ เห็ดโคนแบบอากาศอบอ้าวมากเลยนะน่าจะขึ้นนะพี่ อะไรวะล้ำ ล้ำ เป็นไร แตนต้อย ถือว่าทำไมวิ่ง นายมานี่ เดี๋ยวก่อน นายพี่ดูดิ ไหน ทุกคน ตอนนี้กอลัมโดนแตนต่อยนะครับพี่ ไหนโดนกี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัว
เออ
เจ็บเปล่า
เจ็บเลย
ไหนโดนตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้
ใช่เหรอ
เออ
ถือว่าเรานึกว่าเจอเห็ดวิ่งมาอย่างไว
ตรงนี้ด้วย ห้าตัว
ไหนดูดิ โอ้โห ทุกคนไอ้ล่ำโดนแตนต่อยนะครับพี่ เจ็บเปล่า
เจ็บอุ้ยเห็นแล้ววะ
ไหน
ใบไม้ปะวะ
อ๋อเห็ดเมา ไหนโดนแตนแตนต่อยตรงไหนล่ามไปดูดิ
ไม่ไปแล้ว
เมื่อกี้เหมือนเจอมันบินอยู่นะ
ให้มันกินได้ปะวะ
กินไม่ได้ ก็ทุกคน อันดับแรกเลยนะเราเดินเข้ามาในป่าตรงนี้เนี่ยต้องระวัง แตนนะครับที่ มันอยู่ตามใบไม้นะครับ
เราไปดูปะล่ะ
ไปดูดิป่ะ ป่าตรงนี้ชื้นมาก
เจอปะ
เมื่อกี้โดนแตนต่อยตรงไหนนะ
ไม่รู้
แล้วรังมันอยู่ไหนอะ
แถวนั้นอะ มันอยู่ตรงไหนวะตรงนู้นปะ
อ๋อเจอมันบินละ
ไหน
นู่น ตรงนู้น นู่นนะครับพี่มันบินตรงนั้นนะครับ
ไม่เจอสักตัว
นั่นแหละมันอยู่แถวนั้นล้ำ ไปช่างมันเถอะ ไอ้ล้ำเจ็บเลยนะพี่ นึกว่าวิ่งวิ่งเจอเห็ดอะ ก็ล้ำมาทางนี้ เดินดูดีๆนะเห็ดโคนมันจะขึ้นดอกสองดอก มันไม่ใช่เห็ดหมู่เป็นเห็ดกระจาย แต่ว่าเห็ดเมาเนี่ยขึ้นเยอะมากเลยนะครับ <coughs> ก็ตรงนี้เนี่ย ผมเคยมาหาปีที่แล้วเยอะมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ขึ้นเลยนะ คงต้องรออีกอะพี่ รออีกสักอาทิตย์หนึ่ง ช่วงเข้าหอนะเห็ดขึ้นแน่นอน บางทีเห็ดมันอาจจะขึ้นก่อน นะเราก็ จะเดินหาดูเรื่อยๆ ไอ้ล่ำ เจอเปล่า เดี๋ยวผมกับไอ้ล่ำก็จะแยกกันหา นะครับ โอ้แต่ว่าอากาศ อบเอาได้ใจมากเลยนะ เห็ดน่าขึ้นจัดเลยพี่ตรงนี้ ถ้าถ้าเห็ดขึ้นจริงๆอ่ะเราเดินขนาดนี้เนี่ย เราก็ต้องเจอแล้วแหละ เพราะว่าเห็ดที่นี่เป็นเห็ดกระจายนะครับ ได้ยินเสียงไหมคนหาเห็ดเหมือนกัน บางทีเห็ดเนี่ยมันอาจจะตุ้มๆนะ ไปทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินหาเรื่อยๆดีกว่า นะครับ ตอนนี้นะครับทุกคน ผมเนี่ยเดินได้สักพักหนึ่งละ ยังไม่เจอสักกระดอกเลยนะไม่รู้ว่า ไอ้กอลัมเนี่ยไปอยู่ไหนแล้วนะครับ ก็ผมเนี่ยได้เดิน แยกกับไอ้กอลัมนะพี่นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องตามหาไอ้กอลัม <coughs> แต่ว่าผมขอนั่งพักก่อน เหนื่อยมากๆพี่ เราเดินหาทั่วบริเวณตรงนี้นะไม่เจอสักดอก ไม่รู้ว่าคนในหมู่บ้านเนี่ย เขาหลอกกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าปกติแล้วเดือนนี้เนี่ยเห็ดขึ้น ไอ้กอลัมก็ไม่เคยมาด้วยนะเป็นครั้งแรกที่มากับผม เหนื่อยมากพี่ เหนื่อยไม่พอนะอากาศอบอ้าวนะครับ เดี๋ยว ผมจะขอนั่งพักก่อน เดี๋ยวจะลองตะโกนเรียกไอ้ล่ามดูนะไอ้ล่าม ไอ้ล่าม ไม่มี เสียงที่ตอบกลับมาเลยนะ ไม่รู้ว่าไอ้ล่ามมันหลงหรือเปล่า ผมก็ให้มันตามผมมาห่างๆนะครับเพราะว่าเราอ่ะต้องแยกกันหานะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเราตามตูดกันเนี่ยอาจจะไม่เจอ เหนื่อยมากพี่ เดี๋ยวผมจะนั่งพักอีกสักพักหนึ่งแล้วก็ จะเดิน ต่อนะครับ ไปทุกคน เดี๋ยวเรา ตามหาไอ้กอล่ามกันเลยดีกว่า นะครับ ป่าที่นี่ก็เป็นป่าไผ่ด้วย ไม่รู้ว่าจะเจอตัวมันหรือเปล่านะ ทีแรกก็ ไอ้กอล่ามมันก็เดินข้างๆผมนั่นแหละพี่ ฝั่งนู้นก็จะมีลำธารไหลลงมานะครับ โอ้ ตรงนี้เหมือนมี รอยสัตว์ป่าด้วยนะครับพี่ ไม่รู้ว่าเป็นรอย อาจจะเป็นรอยไก่ ไก่ป่านะครับ ไม่เจอเห็ดโคนเลยนะ ไม่รู้ว่าไอ้กอล่ามอยู่ที่ไหนนะ เดี๋ยว ผมจะลองตะโกนเรียกดูนะครับ กอล่าม ไอ้ล่าม ไอ้ล่ามอยู่ไหน อยู่ไหน ทุกคนได้ยินเสียงไหม อยู่ไหนล่าม อยู่ไหน ทุกคนได้ยินเสียงไหม เป็นไร ล่าม เอาล่ำ เป็นไร
ไม่รู้
เฮ้ยทุกคน เป็นไรล่ำ
โดนอะไรไม่รู้
นี่มันกับดักดู
ใช่ มันเจ็บเลย
โอ้เป็นรอยด้วยล่ำ
เจ็บอ่ะ
โอ้โห ไหวป่ะลุกขึ้นมาหน่อย ที่นั่งเลย นั่งก่อนนั่งก่อน โหพี่ ทุกคน ไอ้กอล่ามันโดนกับดักนายพรานเปล่าไม่รู้นะ ไหน โอ้โห ทุกคน เป็นรอยแดงเลยนะครับ
เจ็บเลย
นี่เหรอ
เออ
โอ้นี่ไงพี่
ไปเหยียบนี่
มันคือกับดักของนายพรานแล้วแหละ ไม่รู้ว่านายพรานดักอะไรนะพี่ผมหักไม้เลยนะ ไหวไหมล่ำ
เจ็บว่ะ
โอ้โหพี่
คันด้วย
ดูที่เขาใช้คล้ายๆกับสลิงหรือลวดเนี่ย
ลวดมั้ง
เป็นลวดนะพี่นะ ต้องทำร้าย
นายพรานคนไหนวะ
โอ้โหเป็นลวด ไม่แปลกนะที่ไอ้ล่ำจะร้อง แล้วหลงวันนี้ได้ไงเนี่ย
เดินมาหาเห็ดไง เดินตามเส้นนั้นมา
แล้วไม่รู้หรอว่าตรงนี้เจอกับดักอ่ะ
ไม่รู้ ถ้าเกิดกูรู้กูก็ไม่เหยียบหรอก
เออ โอ้โห ลุกขึ้นไหวไหมเนี่ย ไหวไหมล่ำ ไหวเปล่า
ไหวอยู่
โหทุกคนดู เดินขากระเพกนะพี่นะ น่าจะเจ็บแหละ
ไปไหนต่อวะ
มาเดี๋ยวพี่พยุง ก็ต้องออกจากป่านี่ก่อนแหละ ไม่เจอเห็ดสักดอกแล้วก็ แถมยังได้แผลมาด้วย เดี๋ยวล่ำเดี๋ยวพี่จะเอามีดตัดออกอันตราย อันตรายนะตรงนี้ มันเป็นกับดักของนายพรานไม่รู้ว่าดักหมูหรือว่าดักเก้งนะพี่นะ ถือล่ำ มาถือถือก่อนพี่นะ เราต้องตัดออกนะพี่นะ ส่วนเชือกก็เราก็ตัดออกไปเลย นี่โอ้โหทุกคนครับ ก็ เขาใช้ลวดอะ แข็งแรงมาก เก็บไปทิ้งดีกว่าเราจะไม่ไว้แบบนี้นะ ต้องไปทิ้งไกลๆนะมันอันตรายต่อสัตว์ป่านะครับพี่ ไหวไหมล่ะ
ไปอยู่
ไปหาหมอเปล่า
ไป
ขาเป็นรอยเลยเนี่ย โหทุกคนดูไอ้ล่ำเดิน น่าสงสารมากพี่ ไปเดี๋ยวเราจะรีบ ออกจากป่าตรงนี้ ก็ป่าไผ่ก็ เราก็สามารถหลงได้นะพี่นะ เดินไหวไหมล่ะ
ไปอยู่
ไหวอยู่นะ
เออ
ไปเดี๋ยวกลับบ้านพี่ก่อนเดี๋ยวก็เดี๋ยวพาไปหาหมอ ให้พี่พยุงเปล่า
ไม่เป็นไร
เดินดีๆ โหทุกคนเมื่อกี้ ผมต้องรีบเข้ามาช่วยนะ เพราะว่าตรงนั้นเหมือนเขาทำรอยคล้ายๆกับ รอยดักอะ เป็นรอยเดินนะพี่นะ ไหน ตรงนี้ก็หน่อไม้ขึ้นด้วยนะล่ำ เสียงไก่ป่า เหมือนเขาตอกทอยอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ใช่ไหม ไหนพักก่อนล่ำเดี๋ยวพี่ดูแผลดิ แต่ว่า <coughs>
ตัวอะไรวิ่งขึ้นไปวะ
ไม่รู้อะ อะไร ตัวอะไร
นั่นไง
กิ้งก่าป่ะ
เออ นั่นน่ะ
โอ้กิ้งก่า อย่าไปทำมัน พักก่อน
ทำไงวะ
ไหนดู นั่งนั่งนี่แหละ ทุกคนดูดิ เป็นรอยเลยนะครับ โอ้ เจ็บไหมล่ำ
เจ็บ
เนี่ยมันเป็นรอยแดงดีนะไม่เป็นไรมากอะ แล้วที่โดน รู้สึกยังไงอะ
ทรมาน
แล้วดึงไม่ได้เลยเหรอ
ดึงไม่ได้
มันแน่นนะพี่ เฮ้ย ลูกอะไรวะล่ำ นั่นอะ กินได้ป่ะไปดูดิ
เอาเงินป่ามา
ใช่เหรอ
เอาเงินป่า
โห เป็นพวงเลยพี่เอ้ย กินได้เปล่า
ไม่รู้
อย่าไปกินมั่ว
กินได้
มั่วละ
เปรี้ยวกี่ไป
ใช่เหรอ กินได้เหรอ
เออ เปรี้ยวไหม
หืม ไม่รู้ว่ากินได้ว่าแต่ว่ารสชาติเปรี้ยวมาก มันกินไม่ได้มั้งล่ะเมย ขึ้นเต็มเลย เป็นพวงๆเลยนะครับทุกคน น่าจะกินไม่ได้หรอก อืมตอนนี้ผม รู้สึกแบบ คันๆแล้วนะ เป็นไงล่ะ ทำไมผมกินแล้วรู้สึกคันๆอ่ะพี่ล่ำคันป่ะ
คัน
ไป ไปแล้วว่าเราเรารีบกลับเถอะ เดี๋ยวว่ามันรสชาติเปรี้ยวๆรสชาติมันเปรี้ยวๆนะครับพี่พี เอฟ ซี ไม่น่ากินเลยล้ำ ทุย <coughs> คันปากผมเลย ไปทุกคน เดี๋ยวเรารีบออกจาก ที่นี้เลยดีกว่า